เพื่อนๆทุกคนที่ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกด Subscribe และก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลย
สวัสดีครับผมโอมครับวันนี้นะผมจะมารีวิวเรื่องคืนยุติธรรมนะครับผมเพิ่งไปดูรอบสื่อมาเมื่อกี้เลยนะฮะกลับมาจะรีบรีวิวให้ฟังเลยนะครับ จะได้ไม่ขาดช่วงขาดตอนนะฮะ ความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคือผมรู้สึกว่าหนังไทยเนี่ยควรจะมีแอคชั่นแบบนี้ได้แล้วนะครับผมหลังจากที่การครองตลาดในโรงหนังเนี่ยแม่งเป็นหนังผีหนังตลกหนังตุ๊ดหนังกระเทย ซึ่งผมไม่ได้บอกเป็นหนังตุ๊ดหนังกระเทยมันไม่ดีนะแต่คือการที่จับพวกกลุ่ม LGBT มันทำเป็นตัวตลกทำเป็นแบบตุ๊ดแตกวายกรี๊ด และขายความตลกเนี่ย มันเยอะมากอะช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้มันเยอะมากๆเลยแล้วพอมาเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราคาดหวังกับเรื่องนี้มากๆเลยนะแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็มาประจวบเหมาะกับสถานการณ์ในบ้านเรามากๆเลยนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยมีคดีอะไรก็แล้วแต่โอ้โหไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะครับคือบางอย่างเนี่ยมันเห็นกันชัดๆตรงๆนะฮะ ก็คือจับผิดเป็นถูกให้ได้พยายามจะแถพยายามจะอ้างซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้โหมันพอหนังเรื่องนี้มันมาเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากดูมากๆเลยนะแล้วใน feel ของตัว trailer เนี่ยเราก็รู้สึกได้ถึงว่าเป็นผู้ชายที่จะมาทวงความยุติธรรมคืนเหมือนแบบเป็นโจ๊กเกอร์ที่จะมาฆ่าพวกคนเหี้ยๆแต่คือเอาจริงๆแล้วพอไปดูหนังเต็มๆเนี่ยคือมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะแล้วด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ซับซ้อน แล้วก็มีพลิกแพลงตลอดเวลาผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นน้ำดีเรื่องนึงเลยนะหนังไทยหลายๆเรื่องที่เป็นหนังตลกหรือว่าหนังแอคชั่นเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตายที่บทนะยกเว้น หนังที่มาจากค่าย GDH หรือว่าค่ายอะไรที่อันนั้นนะคือบทเขาจะดีบทเขาจะแน่นแล้วก็สนุกอยู่แล้วนะครับแต่คือพอเป็นค่ายอื่นเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าแบบเฮ้ยมันจะออกมา work หรือเปล่าวะจะดีหรือเปล่าวะเฮ้ยแต่กับการว่า ผมรู้สึกว่านี่มันก็เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงที่น่าจับตามองแล้วก็น่าจับตามองค่ายนี้ด้วยนะครับผมและอย่างคุณกอตจิรายุเนี่ยผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าดูผลงานเขามาก่อนหน้านี้แค่เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องจอมขมังเวทนะแล้วผมรู้สึกว่าคุณก๊อตเนี่ยเป็นนักแสดงที่เป็นเหมือนเป็น over performance นะ รู้สึกว่าการแสดงเนี่ยเขาเล่นเยอะเล่นใหญ่ณตอนนั้นคือณตอนนี้ผมดูเรื่องจอมขมังเวทนะครับผมและด้วยความที่อาจจะเป็นจอมขมังเวทเนี่ยมันเป็นพูดถึงเรื่องแบบ ไสยศาสตร์มีแบบตัว มีควายมีต้นไม้มีตัวแบบประหลาดๆออกมาบทพูดที่เป็นเหมือนแฟนตาซี ผมเลยรู้สึกว่า บางทีมันดูไม่เข้าปากแล้วบางทีการแสดงมันดูล้นๆแต่พอมาหนังเรื่องนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่าแบบโอ้โห พลิกไปมากๆอ่ะมันกลายว่าบทที่คุณก๊อตได้รับในการแสดงแล้วก็บทพูดที่เขาได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันลงตัวกับเขามากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลยนะครับซึ่งในตอนที่ผมดูเนี่ยผมก็ตั้งใจฟังบทพูดเลยนะว่าถ้าสมมตินางเอกพูดมาแบบนี้พระเอกมันจะตอบกลับยังไง ซึ่งบทพูดหลายๆอย่างผมรู้สึกมันเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะและตัวละครในหนังเนี่ยมันไม่มีตัวละครตัวไหนที่มันดูโง่และดูน่ารำคาญซึ่งตอนที่ผมดู trailer เนี่ยผมคิดเลยว่าแบบเอ้ยตัวพระเอกเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวละครที่เหมือนบ้าๆชอบฆ่าคน โหดเหี้ยมและตัวนางเอกเนี่ยเป็นหมอมันจะต้องมาห้ามจะต้องมาใช้คำพูดคำจาที่แบบว่าคุณ ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ คุณทำอย่างนั้นไม่ถูกต้องคุณต้องอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งมันแบบพวกตัวละครแบบนี้เป็นตัวละครที่ cliché และแม่งก็น่ารำคาญมากๆที่แบบตัวละครที่มึงไม่คิดจะฟังความคิดเห็นคนอื่นแล้วก็จะเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้ง อยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นเพื่อความยุติธรรมตัวละครในหนังทุกตัวมันมี ความเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาการแล้วก็เหมือนแบบเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อะแล้วการตัดต่อในหนังเรื่องนี้นะครับอย่างตอนแรกๆที่ดูเนี่ย ผมอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมมันดูงงๆวะเพราะ หนังเนี่ยมันไม่ได้แบบเล่าเป็นไทม์ไลน์เดียวเล่าไปตรงๆแต่คราวนี้พอมันเล่า 2-3 ไทม์ไลน์มีการย้อนกลับไปในอดีตมีการพูดถึงปัจจุบัน ซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยผมยอมรับเลยว่าแบบเฮ้ยแม่งงงว่ะ อะไรวะเนี่ยตรงอันไหนมันคืออดีตอันไหนคือปัจจุบันวะแต่พอมาถึงตอน กลางๆเรื่องจนถึงท้ายเรื่องเนี่ย มันกลายเป็นว่า ไอ้ตรงนั้นนะมันไม่จำเป็นและว่าเราจะต้องรู้ว่ามันเป็นอดีตหรือปัจจุบันเพราะว่า เขาเอาไทม์ไลน์แต่ละเส้นเรื่องเนี่ยมาเกลาให้มันแบบกลมกล่อมแล้วก็คือเข้าใจได้อะ มันกลายว่าพอถึงตอนจบเนี่ยคือทุกอย่างมันคลี่คลายหมดเลยกลายว่ามันเป็นหนังแอคชั่นที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมแล้วคุณกรณ์เนี่ยเขาก็แบกหนังเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะถึงผมจะอวยขนาดนี้นะครับแต่ผมต้องขอบอกก่อนว่า ผมไม่ได้ตังค์สักบาทและอีกเรื่องนึงนะที่ผมรู้สึกว่าไอ้คำว่าคืนยุติธรรมเนี่ยมันจะมีโลโก้ที่เป็นเหมือนรูปตัวแพะใช่ไหม นั่นแหละครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีนัยยะแฝงอยู่แล้วนะก็คือเป็นแพะ แพะรับบาปหรือไม่ก็อาจจะพูดถึงแพะที่เป็นในนามของปีศาจก็ได้นะเหมือนตัวเอกเนี่ยมันคลั่งและกลายเป็นแบบปีศาจหรือเปล่าเป็นซาตานที่จะมาเรียกร้องความยุติธรรมอะไรอย่างนี้นะฮะผมรู้สึกว่ามันก็มีนัยยะแฝงในสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับผม ก็ไปลองดูกันได้นะคืนยุติธรรมนะครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้นะผมให้คะแนนไปที่8คะแนนเลยนะครับและคราวหน้านะผมจะมารีวิวหนังเรื่องอะไรให้ทุกท่านฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นแรงใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่าจะฟังคลิปสปอยหนังอื่นๆหรือว่ารีวิวหนังอื่นได้จากตรงนี้เลยนะครับคลิกลิงก์ได้เลยนะฮะส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไหนล่ะความยุติธรรมของหมอ
แกพูดอะไรของแก
ผมกำลังหยิบยื่นความยุติธรรมให้กับคุณ